สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มานำเสนอ คูโบต้า สามสิบสอง แรงนะครับผม เป็น L สามสองหนึ่งแปด SP นะครับ สวยๆเลยคันนี้ครับผม เป็นรุ่น special นะครับ จดทะเบียนปี หกสี่ ครับผม ปากใบมีด สียังออกไม่หมดเลยครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆ เจอเจ้าถิ่นครับว่าจะเอามารีวิวครับเจอเจ้าถิ่น ออกไป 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 เดี๋ยวมองเท่ง ตัวรถสีสันเดิมๆเครื่องเดิมๆนะครับ ยางหน้านี่เปลี่ยนใหม่นะครับผม อ่าเจ้าถิ่น เครื่องเดิมครับผม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดครับผม เกียร์ไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดครับผม หลังเบาะถลอกนิดหน่อยนะครับ ฝากระโปรงไม่บุบครับ ช่วงล่างแห้งครับผม ยางหลังประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ซีลล้อไม่เคยแกะทั้งสองฝั่งครับผม ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับ ขอบล้อด้านใน มีถลอกบ้างนะครับ แต่ไม่ผุนะครับผม เป็นรถไล่นะครับ พี ที โอ นี่ใช้งานน้อยนะครับ มีใช้งานแต่ก็ใช้งานนิดนึง มาร์คโรงงานยังเหลือครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับผม ผานหลังสวยๆนะครับ ผานห้า ใบยี่สิบสองตรงรุ่นครับ ตราช้าง เครื่องถอยหลังครับ เดี๋ยวถอยออก จากเจ้าถิ่นนะครับ พอดีคางคก เจอคางคกเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเหยียบ โอ้ออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับเจ้าถิ่น อ่ะรีวิวต่อครับผมหางหลังไม่กระตุกนะครับผม เดี๋ยวไถ ดันให้ดูนะครับ กำลังเครื่องยนต์ดีนะครับผม ทดสอบโฟร์วิวให้ดูครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม โฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับ การทำงานก็พร้อมใช้นะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรี สามร้อย กิโลครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ